ต่อนะครับสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอาเสวนาอาเสวนาจะพาลานังปฏิตานังยาเสวนาปุชาจะปุญชานียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปติสวโสจะบุเพจะกตบุญญาตาอันตาสัมมาปฏิติจะเอตมังคลมุตตมังภาวุงสัญจันจะสิมปัญจวินโยสสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปทานังพุทธลัสสะสังฆโหอนากุลาจะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานังจะธรรมจาอิยาจาอิยาตากานังจะสังฆโหอนาวสานินิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัสสปนาจะสัญญาโมอปามาโตจะตัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคาลาโวจนิวโตจะสัตตุทิจะกตัญญุตากาเลนะสัมตัมมะสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะตัมมสา กัสสาอิตมังคลมุตตมังตโปจะพมพมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานาสัจจิริยาจะอิตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยสานากัมปติอโศ อโศกังวิราชังเขมังอิตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัมพันตปะธัมมปาราชิตาสัมพันตาโสติงกัสสันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังจิตชีวิตัง วิตังอิทาวาหุลังวาสักขิโสวายังรัตนังปฏิตัง ปณิตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิตัมปิปุเตรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเทโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตทัสสกาสกายมุนิสมาหิโตนะเตนะตัมเมนะสมาธิจิตติอิตัมปิตัมเมรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเทโหนตุ ยัมพุทธเสโสปริวันนายี นายีสุจิงสมาธิมานันตนิกัญญามาหุสมาธินาเนเตนะสามโมนะวิชติอิตัมปิตัมเมรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยบุคลาอันตสตังปัสสตาจตาริกเอตานิยุคานิหุนติเตนะขินยะ สุขตัสสะสวกาเอเตสุตินานิมาปาลานิอิตัมปิสังเขรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยสุปายุตตามานาสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสมันหิเตปฏิปตาอมตังวิคนาลตามุตานิปุติงพุชมานาอิตัมปิสังเขรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุขีนังปุรานังนา นะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภาวสมิงเตขินะบิชาอวิลุหิสตานิปันติติลายตายัมปฏิโปอิตัมปิสังเครัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัคหันตาหาวิสิตังสยโยยาจายังยิตลาปชาหันตาตันตัสสะโพสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนเนวะเทโวนาขันธโปนามาโรสาภุมุนาสิตังอปสิตังกายลายตารูปัส สันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาปุตตสูตรปาสิตามิดังเตนะภควตาสนตาปัสสตังหลาตาสัมมาสัมพุทเตนะอิตาตุเมมาหานุสเวนะมาปะละมะปะลายะมา อิติกิรายะมาปิตากะสัมปะ เททาเนนะมาตากะเหตุมานา มานะยะคาเนนะมาอากาลาปริวิตเคนะมาทิฏฐิ นิชยานัขันตานัขันติยามาพระปรูปตายะมาสมาโนโนคลุยธาตุเมเหอันตานาชาอันตนาวะชาชานายตาอิเมตมากุศลา อิเมตมาสาวิชาอิเมตมาวิญญูคาราหิตาอิเมตมาสัมมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติยตาตุเม เหปัสสะเหยยถายถาตุเมอันตนาวะสานายตาอิเมตมากุศลาอิเมตมา อานะวัชชาอิเมตมาวิญญูปัสสัทธาอิเมตมาสัมมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอาตาตุเมเหอุป สัมปัสสะวิหารเลยยถาติ สิบห้าบทสวดอุปนัยยสูตรอุปเนยติชีวิ ตาปปะมะยุงสรูปะเนตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังปาลเนปิกมโนบุญญาณิกาอิลาถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิต ปะปะมะยังสรูปานิตัสสะนะสันติตานาเอตังปะยังปาลเนปิกมโนโลกามิสังปัสสะสันติเปโคโยตากายนะสังยาโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปสสะสุขายะหุนติยัง ชีวิชีวมโนปะโกปะกาโลติบุญญังธัมโมหาเวลักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวาหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนาตุกติกสันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอาตานิปินตาติลุเขเอสะมัคโควิสุติยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาตานิปิน ทาติตุเขเอสะมัคโควิสุติยาสัพเพธัมมาหานตาติยถาปัญญายปัสสติอาตานิปินทาติตุเขเอสะมัคโควิสุติยา สิบหกบทสวดอาปันนกชาดกอาปันนกถานะเมเกตุติยังอาวุตกิกา เอตาทัญญายะเมธาวีตังขเนยะ อาปันนกังภาเว สารนังยันติปปาตานิวานานิจะอารามะลุขะเชตยานิมนุสาพยาพยตัสสิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณะมุตตมังเนตังสารณะมาคัมมะสบะตุกาปมุจจติโยจาพุทธจาธัมมัญจาสังฆังจาสารนังคโตจตารีอริยสัจจานิสัมปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสากะจาอาติงกัมมังอายัญจะอากังจิโกโกโกสมะ คามินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสารณะมุตตมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปามุจจติ